มาเขียบคุณยายอยู่หลังบ้าน บ่ได้ย่างมาซองเบิงจักเถื่อพอย่างผ่านมา ล่นจนว่าสุกล่นจนว่าไก่กิน โพดโพ
มันสุกคนอะไร
อืม จักสุกตอนใดเบิ่งแน่ มะเขียบหรือว่าน้อยนานั่นเอง แต่ว่าเขาขายตอนนี้นะแพงเลยพี่น้อง
เพลงแล้วมัน
กิโลละ แปดสิบเก้าสิบบาท เบิ่งแน่อันนี้นะสุกแล้วนี่ สุกคาต้นแล้วนี่มันบวมแล้วนี่ นี่ เขาเอิ้นว่าตาตีเนาะ ถ้าตามันแบบ อันนี้ขนาดนี้นะมันสุกแล้ว หรือว่าเก็บบ่มก็ได้คันบ่ทันสุกเนี่ย เนาะมันสิออกสีชมพู นี่ นี่ อันนี้บ่เกินมือสองมือก็สุก พุ่นนี่หน่วยนี่เบิ่งแน่ สุกเบิดต้น บ่ได้มีแค่นี้เด้ อืม พุ่น สุกหมดแล้วจ้า คุณยายก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อแล้ววะ เขามาสวนบ่ได้ซองเบิ่งใบมันหลาย
ไฟ
บ่มีย่างมาพอเห็นแตะขวัญไก่กินเบิด เนาะ อืม โพดโพ เบิ่งเนี่ยยาย
บ่ได้แง่มันถึงเนาะ
โอ้ ใบมันกระดกดก
บ่เห็น
เฮามาซ่องใต้พื้นมาอ้าว บีบหน่วยใดก็สุกหน่วยใดก็สุก ยายน่ะบ่เห็นเฮามาเขียบมักกินมาเขียบ เห็นแต่ขวัญล้นนั่นสองสามขวัญไก่กินจนเบิด สวัสดีท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
บ่เห็นเขียบ
อันนี้ก็เครือมันได้ไหม อันนี้เป็นเครือมัน
มัน มันลาม
มันเป็นมันม่วง เป็นคล้ายๆคือมันเหลี่ยม มะเขียบพี่น้องปลูกง่ายสุดในบรรดาตระกูลผลไม้
พังไว้แล้ว
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา
ปลูกแล้วแล้วก็แลกขาด
เออหาแต่กินอยู่บ้านคุณยายก็ดกดก มึงเนี่ย ดูท่านผู้ชม นี่ อุ้ยมันสุกเบิดเลยแม่
อีหยังแม่
มาเขียบจนมันห่วง
มะเขียบแล้วเบิ่งสุกจนเบิด เห็นแต่
บ่เบิ่ง
บ่ได้เบิ่ง
ขวัญใกล้กินอยู่
ยกคนบ่กินเฮ้ย
อ้าวบ่เห็น
มึงเนี่ยมันสุกคาต้นเบิดเลยมีแต่หน่วยใหญ่
อืม
บ่ได้เบิ่ง
สวัสดีพี่น้อง
หาบุยไผเบิ่ง มันล่น
เออ
คอยมาซ่องมึงมันเอ้านั่นอันนี้ก็สุกคาต้นเลยอุ้ย
ล้นขวัญเบิดนะ
อืมอะไรมันแซ่บแม่
หมดหมดหมดคันหมดคัน
เป็นคัน
มันสุกคาต้นหมดแล้ว
เบิ่งแม่เบิ่ง มีต้นเดียวนี่ ปีนี้ดกดกของเฮากะ
บ่ต้น
ต้นของยายรวยนี่ก็ดก
เดี๋ยวตะกี้เรื่องเทิงผู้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 
ตัวทั้งเซิงทั้งละสุกหมดแล้ว
สองหมากนะ นี่พิษเอาโลดนี่นะ
อันนี้ก็เก็บบ่แม่นี่
เก็บโลด
โอ้พิษเอาโลดนี่
เมื่อไหร่เห็นแต่ขวัญมันนะอ่ะยาย
มันก็ชุกแหละ
ขวนลายแต่แต่มันกินนะ
ไก่มันกินจนเบิด
อ่ะแม่
อยู่เทิงผลยายรวย นี่นี่นี่ มันสุกคาอะไรเนี่ย
ตัวตาตีแล้วเอาโลดเนาะ
มันสิตาตียังจะมันสุกเบิ่งได้น่ะมันจะล่นออกจากขวด
นี่แม่นี่นี่นี่ บนละ
ดูท่านผู้ชม นี่ อันนี้มันสุกแล้วนี่เนี่ยจนขวัญมันรุดออกนี่เห็นบ่นี่มันจะมันงะนี่ มันบวมเลยสามารถแกะกินได้นี่
เอาลูก จอ
มันสุกแล้วนี่นี่นี่ มันสุกแล้วมาเขียบหนังนี่พี่น้อง อันนี้สุกคาต้นมันหวานเด้ นี่
ตัวนี้ก็เอาบ่มันได้แต่มันก็ดีค่ะ
โอ้ย
พระนั่นน่ะเลย
เห็นแต่ห้อยไก่กินยังว่าตอนน่ะคอยมาน่ะก็ว่าเออมันแก่แล้วคอยก็เดี๋ยวย้ายเก็บไป
เดี๋ยวนะเมื่อย คือว่าได้หลายตะกี้เนาะ ตะกี้คือว่าได้หลาย
แล้วมาซ่องมาอีกทีมันเอ้า บีบหน่วยเด็กกระซุกหน่วยเด็กกระซุกเนี่ยยายมันสุกแล้วนี่ ยายแล้วกินกับข้าวแล้วมักมักม่วง
เออกินกับเขาแล้ว
ตัวนี้ได้จ้ะ
มักเขียบนี่ซีมเบิ่งยาย
คือไปจะเบิ่งเนาะ
เบิ้งเบิ้งตัวนี้ก่อนนี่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 หมากนะได้ตะกี้ยกแล้วนะ
กล้องลง
ถูกเอา อาซีมดูมันหวานไหม
จะสีหวานแต่ว่าเนาะ
หวานเนาะเป็นมะเขียบหนังอุ้ยหน่วยบางใหญ่ยายรวย
เอาหลายนะ
เอาวะ
เอาโลด
เอา นี่ หมดหรือยัง มึงเนี่ยอันนี้นะขวดนะหล่น
ต้นแท้น้ำบุทุกบ่ค่ะ
มันหล่นนี่ใกล้กินนี่ยายรวยนี่สองขวดสามขวด
บ่
มึงเนี่ยพี่น้องหน่วยใหญ่
ไก่อีก
หมุดคั้นขึ้นเฮ็ดเพี้ยใส่ ปลูกธรรมชาติหวานมายาย มันสุกแล้วนี่ สามหน่วยสี่หน่วยนี่สุกหมดแล้ว
อยู่งานเฮาก็โดกปีนี้
หมดคันกับปนี้
จำสิกินอยู่
มันบริสีด
ไว้กินมื้ออื่น
หากับโมเมื่อบ้านก่อนค่ำละ
เครียดในพืชนี่ก็มี
ตะกี้คือว่ามีแต่หมากใหญ่แถวนี้
มันล้นให้นั่นไปเห็นแต่ขวัญนี่นะใกล้กิน
ไก่กินเนี่ย
กินกับข้าวแซ่บเด้อ
สรุปเมื่อละบ่นี่ อยู่ใต้พืชมันนี่
มัน
นี่นะนี่ก็แก่ นี่ มันก็เป็นดกอยู่ได้อยู่เฮือนยายรวยก็ดกอยู่บ้านก็ดก อยู่บ้านก็บ่แม่นสุกหรอกบ่ยายเจ้าเบิ่งอยู่
ฮะ แม่ไปแม่
เมื่อหันเมื่อบ่ได้เบิ่ง
เราเบิ่งแต่ทางแท่งน้ำหมดแล้วทางแก้ทางเก็บ ทางน้ำบ่ได้ไปทาง
อันนี้มันก็แก่สิเบิดแล้วล่ะ
กลางเงิน
โจรมันหล่นไก่กินพี่น้องเห็นแต่ขวัญมันแถวนี้นะ นี่ อันนี้มันหล่นไก่กิน นะ ดูท่านผู้ชม นี่ นี่ อันลูกนี่ก็ซุก อันลูกนี่ก็ซุกลูกนี่ก็ซุกนี่นิ่มหมดแล้ว เบิ่งแน่ คุณยายกัดกินนี่ แล้วหวานแล้วไว้กินกับข้าว นี่เวลาดึงแล้วขวัญมันจะมันรุดเนี่ย มันสุกคาต้น สวนพริกคุณยาย
ก็หันบ่มีหมาไก่กินจนเบิด
มักพริกพี่น้องแล้วปลูกใส่อันกระถางเนี่ย
มันกูดแล้วบ่เป็น
ยายแล้วปลูกเบิ่งนะดกเสย พริก แต่ว่าไก่มันเข่า เผ็ดเผ็ดแบบนี้ไก่มันกินเสยเด้
ครับ
อืมนี่แล้วปลูกใส่กระถางอ่ะ กระถางแกลลอนน้ำอืม
ตัวนักกู
ต้นมะเขือต้นนี่ก็ มันสุกเบิดแล้ว
บ่มี
อันนี้ก็ต้นเสาวรสเครือเสาวรสพี่น้อง
ดกได้คุณนะฟอก
เออมันดกเด้พุ่น เสาวรส มันขึ้นต้นตุ่มกาแล้วปลูกสามปีแล้วคุณยายปลูก
กินอย่างจะต้องใช้ก็แม่จะว่าหรือแม่
เบิ่งแน่
อีร้อยเอาไปแต่มื้อนั่นแล้วไปอีจัก
เสาวรสนะจ๊ะ
อีร้อยถือไปมื้อน่ะกูบอกมัน
แต่มันสุกส่วงเกี่ยวเข่าพุ่นละ
มันไปไหว้ใช้แล้ว กูไอ้ป้าไปพูดแล้ว มันก้นบ่ได้ดอก หาดูมันไปไหว้ใช้
เครือขึ้นเต็มต้น มากระทันก็รับเป็นหมากพี่น้องเนาะ อันนี้บ่มีตอนสู้ปีเด้
ก็ได้ยาวอีกจ้ะพวกมาหอดที่แหละ
ตอนกิ่งเก่ามันแล้วมันแตกกิ่งใหม่แล้วมันก็ออกลูกเนาะแต่ละปีเดี๋ยวบ่มีบ่ได้เอากิ่งเก่าไว้เด้ ตัดออกแล้วมันก็แตกยอดใหม่เนาะอันนี้กำลังเป็นดอกเป็นหมากนี่ ปีหนึ่งมันก็เป็นอยู่สองรอบสามรอบ แต่ว่าดกสู้ปีเนาะ นี่มันเป็นหมากน้อยมาเบิ่งนี่
ดอกมาตอนได้ดอกมาอันนี้
นี่ เป็นดอกแล้วก็เป็นหมาก
ที่อัน มะพร้าวนะที่ตอนมันจะหยอดไว้
มันออกลูก อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่หน่วยใหญ่อ่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็ปลูกธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ย หมากทันหรือว่าพุทราเบิ่งแน่ หมากน้อยมันเนี่ย ดกดกสุปีแต่ละปีจนงาหักพุ่นละ ยามลมมาหักเป็นลาว เบิ่งแน่ออกดอกอ่ะ ดอกเต็มเนาะ อันนี้บ่มีปลูกมา สี่ห้าปีแล้ว ตั้งแต่ปลูกมาก็ได้กิน ลูกอยู่สู้ปี เป็นหมากอยู่สู้ปี เบิ่งแน่ พูดอันนี้กิ่งไม้เบิดเด้ นี่ออกดอกเต็มอยู่ ออกดอกน้ำเป็นหมากน้ำแต่มันสิพุ่นละ สุกกับมีนาเมษาเนาะ
อืมบ่ง่ายนะ
แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งอยู่พุ่น อันนั้นสิเป็นมะกะทันสามรส ปีนี้แห้งกับกอใหญ่เนาะยายเนาะ จนว่าเพียงแอว อันนี้ปีที่สองแล้วมันแตกกอใหญ่แล้วที่นี่มันเลยออกดอกหลายบางที่กอหนึ่งนะออก อยู่สามดอกสี่ดอกป้าดตรงนี้ยายดอกกระเจียวนะเต็มอยู่
สาม
พาคุณยายมาเก็บดอกกระเจียวเมื่อลวกกินกับป่นปลาอีกแล้วพี่น้องจ๋า
สาม
เนาะกินกับป่นกับลาบกับก้อยแต่ดอกกระเจียวนี่เป็นพันธุ์เพชรน้ำผึ้งหวานเพชรน้ำผึ้ง อ่ากินดิบก็ได้กินสุกก็ดี กอละสามดอกสี่ดอกคุณได้บ้างแน่ นี่ ออกดอกเต็มอยู่พุ่น เนาะ พุ่น ดอกก็หลายหลายเพราะมันก่อใหญ่ วิธีการดึงเขาให้ดึงทั้งทั้งก่อมันแหละดึงบริยากเนาะเนี่ย นี่ ดึงทั้งลำมันเนี่ย แท้จริงเขาให้เหยียบไว้ เหยียบแล้วก็ดึงโอ้ย ขาดซ้ำ ดูท่านผู้ชม
มีกอนี้มีดอกเดียวกอน้อย
เบิ่งแน่ ดอกกระเจียว นี่
ตกอืม
ผ้าก็ห้องหึมหึมอยู่ฝนสิมาอีกละ
มาเลย
ส่วนใหญ่ยายรุ่นเราเก็บขายพี่น้องแทบสิบไดมีดอกบาน สองสามมือแล้วเก็บสองสามมือแล้วเก็บ พอคันบ่เก็บแหละที่นี่มันบานเนาะ ส่วนใหญ่น่ะเขาก็กินดอก ดอกน้อยๆมันน่ะ นี่มันบานไปแล้ว แต่ว่ายายรุ่นเราเก็บขาย แล้วขายกำละเศร้าบาทกำหนึ่งประมาณแบบนี่แหละ มันออกดอกหลายเด้
เก็บเบิ้ลได้หลายด้วยนะ
หลาย แล้วเก็บแต่เทื่อได้สามกำ ป๊าดเป็นไงพี่น้อง นี่ กอละสามละสี่ดอกเนี่ยมาดูใกล้ๆนี่ นี่เบิ่งเนี่ย กอละสามละสี่เพราะมันก่อใหญ่เนาะมันออกตลอดทั้งปีนี่ เขาดึงทั้งนี่แหละดึงทั้งต้นมันเนี่ย กอนี่ก็สี่ดอก อืม อืม นี่ นี่ ถอดยอดแบบนี้เลย เก็บง่าย เบิ่งเนี่ย ดอกใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เขาขายกันมีแต่ดอกน้อยๆแบบนี้ ดอกน้อยแบบนี้
นี่ดอก
หลายจนบาน
ที่แถวนี้
หลายครับ
ลาย ม่วงอยู่ไหน
สบายดี
อุ้ยออกดอกหลายลียาย เบิ่งนะ
ทางล่างดิ
ดอกจูมเต็มอยู่
นั่น นั่นฟัง
เก็บเป็นอยุทธ
ก็
ดึงขึ้นดึงขึ้น
โอ้ยมันเรียนคือ
อืม
เรียนโคตรเนาะ ไม่ได้เสียเลยที่ไหน
เบิ่งแน่พี่น้อง อืม
อันนี้ดอก
อะไร
อืม ว่าสิขยายอยู่พอมันก่อใหญ่แล้ว ถ้าปีหน้ามันยังสิก่อใหญ่ ตัวดอกเต็มต้น ดูท่านผู้ชม เนี่ยย้ายดอกมันข้างหลังอ่ะ
นั่นนี่
นี่
อันนี้ยังสูงอยู่นะ
ดู ปลูกเองกินเอง
นั่นนี่
แต่ว่าขายดีพี่น้องจ๋าส่วนใหญ่ก็ บ่ได้ลงตลาดเลยดอกกระเจียวแต่ละอาทิตย์ ว่าแต่เก็บปึ๊บ
เขามาซื้อ
นี่บ้านแถวนี้น่ะเขาเจ้ามาซื้อ ผู้ละกำสองกำสามกำบ่พอขาย เขามาเจ้ามาจองไว้เนาะ ก็เลยบ่ได้ลงตลาดจักมือ เขาเจ้าว่าแซ่บ เอาไปลวกกินเขาเจ้าว่าแซ่บ เขาเจ้าเลยซื้อ ออกดอกตลอดทั้งปี เมื่อในพี่น้องเก็บบ่เบิดเลย ออกดอกหลายคักอืม อืม
ตัวนี้น้อยโพดบน
เก็บเป็นบ่ทำ
ปาด ตัวนี้บ่น้อยโพดบ่วะ บ่น้อยโพดบ่นี่
ใช่ เก็บอรรถบ่น้อย อืม เขาดึงที่มันติดใบน้ำดึงที่มันออกรับใบเนี่ย
ไม่ใช่ใบมันบ่เห็น
ถ้าดึงเข้ามาแล้วมันสิขาด หลายท่านผู้ชมเบิ่งแน่ นี่ ได้หลายแล้วจ้า
บัก
เบิ่งแน่พี่น้อง ทั้งดอกจูมดอกบาน อันนี้บ่ได้เก็บ สามมื้อแล้ว มันก็เลยบานมึงนะ เอา เต็มกระตา แต่ว่ารอบซุมื้อนี่เก็บหลาย เอาทำมันสิล่นแล้วนี่ ดอกกระเจียวบ่แม่นว่าแค่กินซื่อๆเด้อพี่น้อง มันมีความงามผุนถ้าผุนยังบ่ทันได้เก็บ เก็บบ่ละยายแถวนี้
เก็บเลย
เก็บที่ใช้ดอกกระชากอยู่นี่
เก็บไปดอก เห็นแล้วเห็นเก็บแล้ว
โอ้โหเก็บดอกกระเจียวบ่เบิด นี่ เบิ่งแน่
ป้าเถอะ
นี่
ยายรุ่นเอาไปขาย
เอาคุณยายบ่อยากละติ
ทำไมมันจะกินเบิดบ่
กินบ่หวาดบ่ไหว
ลายเลย
มันหลาย
ไปให้ปลารุ่นไปขายมันอื่น
เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกกระเจียว เก็บสดๆจากต้น แต่ว่าอันนี้เก็บไปบ่เกินสองมือสามมือ ก็ออกเต็มคือเก่าพอตัวที่มันอันนั้นมันก็นี่ อันนี้มันบานแล้วเนี่ย แต่ว่าก็กินได้อยู่บ่ทันได้แก่ โพดโพเนี่ยดอกหนึ่งใหญ่ ท่านผู้ชม นี่ ดอกกระเจียว นี่ ส่วนใหญ่เขากินดอกน้อยๆแบบนี้ เนาะ หลายยังเก็บบ่เบิด นี่ใช่แล้วคอยเห็นหันเก็บแล้ว ปาดเถอะพี่น้องมึงแน่ทั้งดอกจูมดอกบานนี่ปกติเขาสิกินแต่ดอกจูมๆแบบนี้เนาะถ้าดอกบานเนี่ยก็เขาบ่ค่อยกินแต่มันก็กินได้อยู่บ่ถึงขนาดบานเนาะ มึงแน่พี่น้อง ก่อมันใหญ่แล้วมันเก็บได้หลายยายรุ่นเราเก็บขายแต่ละเทื่อน่ะได้สามกำสี่กำ อันนี้มันบ่ได้เก็บ สามมือสี่มือแล้วนี่มันเลยบานเนาะ หลายคักมือก้อนเบ้าเสือมาเก็บสองกำเอง นี่ เต็มสวน หลายคักหลายแน่ ปานกระเซ้าดอกไม้อะไรพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ สวยงามมาก กระเจียวหวานพันเพชรน้ำผึ้ง สิขยายพันธุ์อยู่เนาะ พอมันขายดี พี่น้องจ๋ามาวันนี้กันสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายด
สบายดีี
คุณยายว่ากินจะได้ก็บ่เบิดดอกเอาไปขายโลดแล้วว่ะ โพดโพ สองสามมือมาเก็บอีกได้นี่ ตัวที่มันอันกำลังอัน อันนี้แม่